สวัสดีครับ สวัสดี FC นักข่าวบ้านนอก ครับวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพา เพื่อนๆนะครับไป เที่ยวไปพักผ่อนแล้วก็ไป ทำบุญ นะครับเนื่องในวัน
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอา
คล้ายวันสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศรอบไปก็จะ
จนนานเท่าใด
ปกตินะครับ แต่ว่า
ใจยังไม
ไม่ได้มีงานอะไรตามทั่วๆไป
่ จาง
นะครับขณะนี้ก็ เดินทาง
คอยข่าวความเคลื่อนไหว
มุ่งหน้า คลองไผ่
มอบใจเคียงข้าง
เขายายเที่ยง
ถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า
เดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆมาฝากกันครับ
โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่
สวัสดีครับ
ส่งคำโชคดี
สวัสดีครับ
ที่เธอเลื
เพื่อนๆนะครับนักข่าวบ้านนอกนะครับ
อกเขา
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้
ที่อายยอมพ่ายแพ้
นะครับนักข่าวบ้านนอกอยู่ที่บริเวณเขื่อนลำตะคอง
เพราะแค
กรมชลประทาน
่ใจเจ้า
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่เคียงข้างเขา
อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
มากๆเสมอ
นะครับกับช่วงวันหยุดนะครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2564 นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู
ขอให้เขา รักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา
นะครับ มาเที่ยวมาพักผ่อนบริเวณ
ให้คุ้มที่อายยอมสร้าง
เขื่อนลำตะคองนะครับ ซึ่งระดับน้ำก็เต็มความจุ
หลีกทางให้เขา ครองเธอ
นะเพราะซึ่งยังสามารถรับได้อีกเยอะนะครับซึ่งตรง
ภาวนาให้เขาดูแล
บริเวณจุดนู้นนะครับ ตรงที่จุด
ดังคู่แท้ที่หากันเจอ
วัดระดับน้ำนะครับ
เจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ
ก็ตรงนี้จะบริเวณมุมกว้างที่จะมองเห็น
หากทางเดินของเธองดงา
นะเขื่อนลำตะคองได้ทั้งหมดเลย นะครับ ระดับน้ำ
ม
ยังรับได้อีกเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วง
เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอา
นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงมุมนี้ก็จะเป็น ตรงที่ปล่อยน้ำ
หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็
นู้นนะครับเห็นไหม ทางปล่อยน้ำแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น พื้นที่ของไผ่ด้านล่างนะครับ ก็จะต้นมงต้นไม้
ถูกรังแกหรือแค่
เขียวขจีไปหมดเลย วันนี้ก็อากาศ
หรือเขา
ข้างบนก็จะอากาศเย็นแต่ว่าก็จะมีแดดออกก็จะร้อนนิดหน่อยก็ยังพอได้อยู่
หลอก แค่ส่งข้อความ
นะครับซึ่ง
จะมา
วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว
เธอ
นะครับ มากัน จำนวนมากนะครับ ก็ต่างพา ครอบครัวมาพักผ่อนมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็มาชมบรรยากาศแล้วก็ นี่ครับ ก็จะมี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนที่เขื่อนลำตะคองนี้ก็จะ เป็นจุดพักผ่อนที่ยอดนิยมเลยนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวแม้แต่ตัวนักข่าวเองก็ยัง นะครับมาที่นี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ห่างหายไปหลายปี นะครับ ก็วันนี้ก็เลยมารื้อฟื้นความหลังอีกสัก หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะบริเวณสันเขื่อน ก็จะมองเห็น บนเขายายเที่ยงนะครับ
ภาวนาให้เขาดูแล
แล้วก็ หลายๆจุดนะครับอากาศดีนะครับ
ดังคู่แท้ที่หา
ร้อนนิดนึงแต่ก็จะมีลมโชยๆนะครับ
กันเจอ เจ็บของอ้ายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม
นักท่องเที่ยวก็ มากัน
เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอ้าย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ ตาม ถูกรังแกหรือแค่เหงา หรือเขามองข้ามบอกอายทุกยาม จะมา ดูแล
นะครับ ที่นี้ก็จะเป็นสถานีคลองไผ่ สถานีรถไฟคลองไผ่นะครับ ก็ จะเป็นสถานีเก่าแก่อีกสถานีหนึ่ง นะครับ ที่จะเป็น เส้นทางนะครับ ที่จะต้องเดินทาง ไปโคราชนะครับ ซึ่งตอนนี้รถมาไม่ทันรถไฟวิ่งไปแล้วนะครับ นู้นเลยก็จะตรงนี้ก็จะมีจุดมองเห็น เขา นะครับสวยงามแล้วก็จะเป็น
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย
ในส่วนของ นู้นยาวไปนู่นเลยนะครับ ก็จะเป็นสถานีเก่าแก่
เจ็บนานเท่าใด
อายุ
ใจยังไม
ก็นับ เกือบ100 ปีนะครับ
่จา
ซึ่งสถานีก็จะ
ง คอยข่าวความเคลื่อนไหว
นี่ก็จะเป็นสถานีเรียบง่ายนะครับซึ่ง ก็สวยงามแบบธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มอบใจ เคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่